กวยจะไม่เสร็จเหมือนเดิมใกล้ลนะใกล้กาแฟอะ้รกูไอ้เร็วรี่เลยถามถึงที่ล่าสุดพี่ย่าออกมาให้สัมภาษณ์น้องบนะอกว่ายิ่งมีอายุ <c oughs> แบกยิ่งมูมิงมากขึ้น <c oughs> อ,อืมเป็นอย่างนั้นไหมคะเออเป็นอย่างนั้นไหมอ่ะจริงๆก็เป็นเป็นครับ เราก็พอเราเราโตขึ้นเราเรารู้สึกว่าเรารู้สึกห่วงใยห,หรือว่าห่วงแล้วก็อยากที่จะแบบให้เวลาเขามากขึ้นอยากที่จะแบบใช้ทุกๆโมเมนต์ที่เรามีกับเขาอะไรเงี้ยมันก็เลยทําให้อาจจะกลายเป็นความมุ่งมิ้งอะไรเงี้ยด้วยความที่ว่าเราทํางานกันก็คนละที่อะไรด้วย บอกมันคิดถึงมากๆมันก็เลยแบบก็เลยแบบเป็นอะไรที่แบบเกิดเป็นพฤติกรรมบางอย่างออที่แบบเราเราผู้ชายเป็นแมนบางทีก็ไม่เคยทานะครับอะไรเงี้ยเออความแบบน่ารักน่ารักก็ยิ้งกงยิ้งอยู่แหละอ่าสุดที่พี่เอลงที่เราหน้าเราไปเกยเขาค้างเาไปเกยเขาอ๋อเออเออใช่ใช่พวกตินเราทำอย่างมากไปเกยอย่างเงี้ย ก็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 มีมีมีเฮ้ยช็อตแนะนเป็นช็อตที่แบบเราพักไงเราพักอยู่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็เขาเขาถ่ายของเขาอยู่แล้วเราก็เสนอหน้าไปแค่นั้นแหละแต่มันเป็นช็อตออกมาที่แบบอืมเป็นธรรมชาติครับธรรมชาติอย่างเวลามุมนี้มันเกิดจากอะไรเกิดจากความคิดถึงมันเลยทําให้มีอาการอย่างน้ออกมาเออจริงก็มันก็หลายๆาอย่างนะครับพี่แบบเราก็มีความสุขไปแล้วเนาะเออแต่อย่างด้วยลักษณะนี้ใส่ผู้ชายบางคนนะเขาจะ เขินเวลาที่จะแบบว่าต้องอาจจะแสดงความรักหรือความหวานกับแฟนเนี้ยผมผมเขินถ้าเวลามีคนแบบจ้องหรือว่าคนแบบเอ่ออยู่ด้วยเยอะๆหรืออะไรเงี้ยแบบกับสภาพแวดล้อมที่เราไม่ค่อยชินอืมมันก็จะแบบแบบเฮ้ยยังไงดีวะแบบทำตัวไม่ถูกอะไรเงี้ยเออแต่ว่าเลยท,ที่ที่แบบเรารู้สึกว่าเราผ่อนคลายแล้วก็ เป็นตัวของตัวเองกันมาณแต่อย่างในคอนเสิร์ตดูไม่เขินเลยนะเต้นตามจังหวะเป๊ะมากมันมืดมากไม่ไม่เครเห็นผมหรอกเมื่อเห็นเขาซ้อมบางทีอะไรเงี้ยเราก็แบบเต้นให้กำลังใจเขาหวังว่าเขาจะเห็นเราบ้างเต้นอยู่ข้างล่างนี้เออไม่เห็นเลยอย่างเวลาเรามวิ้งไปเขามีฟีดแบกกลับมาอย่างไงบ้างอะฮะก็มูวิ้งกลับเมื่อประมาณนั้นเลยครับก็เหมือน ที่แฟนนแล้วที่ไม่มีแฟนที่ลูกสาวได้ไงแฟนแฟนๆแบบเชียร์ให้อยากเห็นลูกสาวของยาย่าค่ะอืมจะมีโมเมนต์นั้นไหมคะเออโหเห็นไม่ยังเห็นรูปที่เขาก็แตดแตะหรอน่ารักดีน่ารักดีน้องเดมี่ใช่ไหมฮะน่ารักน่ารักจริงๆแล้วก็เราก็กิ๊กการ์ดน้องอยู่นะดูในไอจีดูอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีลูกสาวหน้าตาอย่างนี้เลย ก,ก็แล้วแต่เขาจะมาแล้วกัน <laughs> <laughs> เออบางทีพ่อหลอ่อแม่สวยบางทีก็ไม่รู้ลูกจะเป็นยังไงเหมือนกันนะเออทำบุญได้เยอะแล้วกันช่วงนั้นที่ผ่านมาเราก็เยอะพอเลยนะลูก <laughs> แล้วก็บุญใหญ่ทุกปีแล้วนะต้องทำอีกทำอีกเออพอเห็นอ,อ,อ,อย่างนั้นแล้วมันทำให้แบบว่ามีโมเมนต,ต์ที่แบบเริ่มอยากมีครอบครัวอะไรยังไงนี่เเออถ้าไปถึงขั้นที่จะแบมีลูกอะไรเงี้ย มันยังไม่ได้แบบว่าเฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้เป็น,ปนอนไ้ไม่ใช่ก็ก็เห็นบางทีเห็นเด็กเห็นอะไรเงี้ยเราก็แบบเออน่ารักเนาะหรืออะไรเงี้ยก็แบบมีความสุขไปกับน้องๆหล่านั้นอะไรเงี้ยแต่แต่ยังยังยัง,ยงไม่ได้คิดถึงขั้นจะแบบมีน้องหรือว่าแบบเฮ้ยต้องมีกี่คนนะต้องรู้นี้อย่างอย่างแล้วคุณแม่คอ,อยากมีนะครับคุณแม่คุณแม่อย่างนี้คุณแ,แม่ผมอรอใช่ใช่ก็แล้วแต่ลูกอ่ะ มีหลานก็คงจะแบบกระชุ่มกระชวยกันเยอะอะไรเงี้ยคนเนาะยิ่งอายุมากก็แบบที่เห็นเด็กๆที่เห็นหลานตัวเองก็คงจะมีความสุขอะไรเงี้ยหรือว่าจะรอให้บ้านเสร็จก่อนไม่นะครับหมายถึงว่าก็แล้วแต่โอกาสคือบ้านเนี่ยผมไม่อยากจะพูดเลยเดี๋ยวออกไปดีบ้านผมก็มีปัญหาเรื่องโครงสร้างเรื่องอะไรเงี้ย ก็แบบมันก็เลยต้องแบบยืดระยะเวลาไปแต่ว่าจริงๆแล้วก็ก็ไม่เกี่ยวถ้าสมมุติว่าเออแตมันจะเป็นโอกาสที่ดีอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับบ้านอืมออาแม่ที่ถามแบบชาวบ้านเนี่ยคิดว่ามันนี้ถ้าไนี่ดี๋ยาแต่งงานกันคิดว่ามันเร็วไปั้ยหรือว่ายังไม่ยังไม่ต้องส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าไม่เร็วไปแล้วก็แต่ผมแค่อยากจะ ถ้าสมมติว่าจะต้องมีโอกาสวันนั้นวันที่เราขอหรือวันที่แต่งงานหรือเป็นงานพิธีอะไรเงี้ยมันมีการเตรียมอะไรค่อนข้างเยอะแล้วก็แล้วก็เราต้องต้องวางแผนดีๆอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าจริงๆแล้วในใจเราลึกๆอะ่ะเราเราก็คงแบบโอ้โหมันมัน,ม,นมันพังพูอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยสถา,านการณ์ด้วยอะไรต่างๆนานาแล้วงานเราก็เยอะด้วยอะไรเยอะด้วยที่พังพูนี่คือหมายถึงว่า อ่ะถ้าจะต้องแต่งก็คือแต่งได้เลยเราก็อยากจะให้มันเป็นโมเมนต์ที่แบบเขาไม่มีวันลืมอ,ะอ่ะเพราะฉะนั้นเราเป็นคนคิดเยอะต้องเฮ้ย <c oughs> ต้องจำเฮ้ยเอ้ยมันจะมาแบบธรรมดาไม่ได้เขาเป็นระดับนักเอกุรัยานะเ,เ,เราใช่ไหม แปลว่าพี่จะเดทหรือเปล่าเนี่ยพี่จเดทเปล่าเนี่ยพี่คุยกับใครอยู่เนี่ยพี่คุยกับใครอยู่แน่แต่ว่าเรามีแพลนโมเมนต์แบบจะขอเขาแต่งงานเซอร์ไพรส์อะไรแบบนี้ไว้บ้างไหมคะยังครับยังครับยังครับแต่ดูเหมือนบางแผนไม่หมดเลยนะว่าเป็นสเต็ปนะยัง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 เดี๋ยวรูปมันเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ยังยังยังเราเก็บอยู่แน่นะเก็บความลับอยู่แน่นอนเรื่องความลับปกติถ้าเซอร์ไพรส์แล้วเขาจับได้ไหมปกติถ้าเราเซอร์ไพรส์แล้วเขาจับได้ไหม ไม่ไม่ได้นอกจากเราจะทนไม่ไหวแล้วบอกก่อนผมเป็นคนนี้จริงๆผมแบบจะให้แล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเออก่อนถึงส,าาสามมติวันสำคัญอะไรเงี้ยไม่ไหวให้เลยแล้วกันผม,มซื้อกล่าวให้เซอร์ไพรส์ให้นี้แล้วกันอะไรเงี้ย<ม>เราทนไม่ไหวเองแล้วเขาฟีดแบ็กกลับมายัางไงอ่ะเขาก็เขาก็ขำออตลอดเวลาแล้ะสมมติว่าเราให้ความสำคัญในเรื่องของแบบว่าเลิกไหมอย่างเงี้ยอย่างสมถติว่าถ้าจะแบบขอต้องไปดูว่าวันไหนขอดีอะไรยังไง ดูหมดลพี่เนาะคนไทยอ่ะ <c oughs> บางทีก็เชื่อไปก็เนาะรู้สึกสบายใจแบบ<า>นี้เคยดูไหมว่าอายุเท่าไหร่เหมาะสมกับการแต่งงานหรืออะไรไม่ไม่ยังไม่ได้ดูยังไม่ได้ดูแม่แม่ว่าไงบ้างมีคุยคุยแม่แม่มีแอปคุยกันบ้างรหรือยังก็แล้วแต่ลูกๆเลย แต่ดูจากรูปแม่น่าจะพร้อมกว่ารูปคนนี้แม่จะตัดคิอมหรอวาแม่พี่เอเอเออพี่ออสเนีออย่ยทุกคนพร้อมแล้วครับนี่นก็ถือว่าก็รู้จักอยู่ด้วยกับน้องมานานอะไรเงี้ยก็ถือว่ามันมันอะไรที่สุดแล้วอะเราเรา,เราก็คงเป็นคนนี้แหละไม่ไม่ไม่ไม,ไม,ไม,ไม่ไม่ต้องมีอะไรที่แบบต้องคิดเยอะอะไรเงนะี้ยแต่แค่มันก็อยู่ที่ว่าเ <c oughs> มื่อไหร่แค่นั้นเองแค่นั้นเอง เมื่อไหร่ที่ว่านี่คือมีในใจแล้วใช่ไหมยังเลยยังยังมันก็คิดคิดไว้ครับแต่ว่าเวลาผ่านไปเร็วมากพี่ปีปีหนึ่งอะไรเงี้ยโควิดด้วยก็ทําอะไรไม่ได้เลยงานก็ล่นยน่ยนยน่ยนย่นลงมาหมดมอะไรเงี้ยสมมุติว่าเราคิดไว้ปีหน้าเ,เลื่อนไปอีกละทีนี้อะไรเงี้ยแสดงว่าถ้าบบคิดว่าถ้าจะแต่งก็คือต้องเคลียร์คิวให้วา่างทั้งคู่แล้วก็ทาทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีที่สุดไปเลย คือเราคิดว่าถ้าสมมติวันแต่งงานใช่ไหมมันจะต้องมีงานนู้นงานนี้มันจะต้องแบบสมมติว่าเดือนหนึ่งไม่รับงานเลยเงี้ยละครจะยอมรือเปล่าบางทีนะเราไม่รู้นะเราไม่รู้ว่าบางทีเร่งปิดเร่งถ่ายมีงานซ้อนเข้ามางานโฆษณาที่ต้องถ่ายตามควอเตอร์ไตรมาสของปีอะไรเงี้ยมันก็มันก็อยากเราอยากที่จะแบบไม่ต้องคิดอะไรละสบายสบายก็คือโฟกัสอยู่แค่เฉพาะตรงนั้น<ร>อย่างเดียวอะไรเงี้ย เลยไม่ต้องแบกอะไรเยอะคือเราก็ทางานเราแบกภาระหน้าที่มาเยอะละวันที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเป็นตัวของตัวเองเต็มที่อะไรเงี้ยเราก็อยากที่จะเอาสิ่งเหล่านั้นไปข้างหลังก่อน<ม>แล้วโฟกัสปัจจุบันงานแต่งของยายอุรัสเซียนะคะที่บอกว่าใหญ่นี่ใหญ่แบบไหนคะเนี่ยจัดไไเ,นะเป็น o r g a n i z e ให้เลยไหมได้นะ <c oughs> <c oughs> ไม่เหรอครับผมไม่ได้พูดถึงความความอ,อลังการการหรือว่าแบบใช้เงินมโหฬารฟุ่มเฟือยไม่ใช่แค่รู้สึกว่า เอออยากให้ให้มันเป็นภาพจำแค่นั้นเองเราจะมีการแสดงอะไรอย่างเงี้ยเหรอใช่ผมจะตีลังกาลงมาตึกสิบชั้นไม่ใช่ครับไม่ใช่ประมาณนั้นแหละประมาณให้เป็นสเปเชียลโมเมนต์ที่สุดแค่นั้นเองก็คืออยากให้เขาจําใช่ใถอยของจำของเขาใช่ใช่่อาจจะเครื่องบินตกกําลังตกอะไรเงี้ยนั่นเหนืซีนยงเลยคู่กันไม่เอาไม่เอาไม่พูดเดี๋ยวเป็นไรโอ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ